สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งไอเทมที่ ใน 1 ปีนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์น่าจะมีขายไม่เกิน 1-2 คันนะครับวันนี้ผมอยู่กับ รถ PPV สุดสวยนะครับ สุดคลาสสิกแล้วก็น่าจะกลายเป็นไอเทมในอนาคตนะฮะตอนนี้ Toyota FORTUNER CHAMP 3.0 V TRD นะครับ TRD Sportivo ปี 14 นะฮะถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือ รุ่นสุดท้ายที่ชาคริตโฆษณานะครับก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็เลยเรียกติดปากว่า FORTUNER ชาคริตนะ TRD ชาคริต แน่นอนนะครับอยู่กับสี พิมพ์นิยมแน่นอนก็คือสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกคือพวกนี้ก็คือเป็นรถชุดแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับยังไม่มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะคือที่เห็นหล่อๆนะ หล่อๆสวยๆแบบนี้ก็ได้เดิมๆมาจากโรงงานเป็นชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ตชุด ล้อแม็ก TRD อะไรพวกนี้ได้มาจาก โรงงานหมดแต่งมาจากโรงงานนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพราะว่ารถมันเท่าไหร่ปี5 57 58อ่ะ2014ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมบัติ ชิ้นสุดท้าย นะครับเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ทางโตโยต้าทิ้งไว้ให้ในบล็อกเครื่อง 1KD นะครับเพราะหลุดจากตัวนี้ไปก็จะเป็น 1GD นะที่ใช้ในตัว FORTUNER และก็ Revo ในปัจจุบันก็เป็นบล็อกเครื่อง 1KD D4D ที่ ใช้มาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับใช้มาอย่างยาวนานเหมือนกันก็ ราวๆ10 กว่าปีนะครับเกือบ 20 ปีที่ทาง Toyota ใช้บล็อกเครื่อง D4D บล็อกนี้มาก่อนที่จะไปผลิตเป็นบล็อกเครื่องใหม่พัฒนาตามเทคโนโลยีแต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ น่าใช้ เหนียวทนใช้ดีนะครับมา confirm สภาพกันก่อนนะมา confirm ดูห้องเครื่องกันก่อน ก็ ตัวนี้ก็จะเหมือนที่ผมบอกก็คือเป็น เทคโนโลยีเครื่องยนต์และระบบเกียร์สุดท้ายก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก่อนนี้มีการปรับเปลี่ยนนั่นก็คือ 2,982 ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 171 แรงม้านะครับ VN Turbo 171 แรงม้า ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 5 speed 5 speed สองเพลานะครับสองเพลาขับ4 full time ก็แน่นอนถ้าเป็นรถราคาที่ แพงๆพูดง่ายๆคือ Fortuner ชาคิดไม่เคยขายถูกนะต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่เคยขายถูก นะครับราคาจะเท่าสูสีรุ่นใหม่นะสูสีรุ่นใหม่แต่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลแต่ว่าผมคัดมาให้แล้วว่ารถนะครับได้สวย นะครับได้สวยได้เดิมแน่นอนนะครับได้สวยได้เดิมแน่นอนเก็บงานเก็บสีมีบ้างตามอายุการใช้งานแต่ให้ชนไม่เอามาขายนะครับไม่เอามาขายให้กับลูกค้าของเราแน่นอนลูกค้าซื้อรถไปแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับส่วนตำหนิรถมือสองมันจำเป็นต้องมีอยู่แล้วนะครับตามการใช้งานเห็นไหมตาไฟก็จะมีเหลืองๆหน่อยแต่ว่าขัดแก้ได้ก็เหลืองๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นตาแท้นะครับตาแท้ตาเดิมจากโรงงานนะ ขัดเก็บงานได้สนนราคาผมขายเท่ากันมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมารุ่นนี้ผมขายอยู่ราคาเดียวราคาเดิมเลยที่ 799,000 บาท 799,000 บาท คือราคาค่าตัวของเจ้า TRD ชาคิดคันนี้ ใครที่ต้องการเล่นหาอยู่นะไม่ต้องตกใจนะครับราคาไม่ได้ถูกหรือไม่ได้แพงอยู่เท่าสูสีประมาณนี้นะครับ 7-8 แสนนี่เป็นเรื่องธรรมดาของ Fortuner ตัวนี้นะไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงตัวแชมป์ตัว4 speed หรือตัวแชมป์ธรรมดานะครับที่ไม่ได้เป็นตัว TRD ชาคิดนะตัวนั้นมีประมาณ 5-6 แสนซึ่งราคามันก็รู้กันอยู่แล้วนะครับรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ ล้อแม็กที่ผมบอกเมื่อสักครู่ก็จะเป็นTRD จากโรงงานเลยล้อ TRD Two Tone จากโรงงานนะครับยางก็ใช้ได้นะปีสัปดาห์ที่ 20 ปี 2019 นะครับใช้กันอย่างน้อยปี 2 ปีสบายๆนะครับ แล้วก็ภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ TRD หนังแท้สีดำ นะ เขาเรียกว่า เบาะดำเดินด้ายแดงนั่นแหละนะเบาะดำแดงนะเป็นสไตล์ของ TRD แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ TRD Sportivo ก็จะเป็นแต่งสลับกับครับวัน Kevlar นะครับพวกหัวเกียร์พวกพวงมาลัยก็จะเดินด้ายคล้ายๆแบบงาน handmade ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์144,128 กิโลเมตรนะครับ 799,000 บาท แล้วก็เราจะมาพูดถึงออปชั่นสักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อยสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้พูด Fortuner Champ นานแล้ว ก็เหมือนที่ผมบอกไป ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับขับ 4 ตลอดเวลานะครับ เว้นแต่ว่าถ้าเราจะไปลุย ถ้ามันต้องหนักๆจริง ถ้าเข้า four low ก็ต้องดันไปทางหน้า เพราะตัวนี้เป็นขับ 4 พูดง่ายๆคือ4 high ตลอดเวลาขับ 4 ตลอดเวลา แล้วก็เป็น เกียร์อัตโนมัติ 5 speed 171 แรงม้านะครับ พูดง่ายๆคือ รุ่นนี้ เครื่องแรงทนเหนียว แต่ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ไม่เท่าไหร่ อยู่ประมาณสัก 10 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้ตามสมรรถนะของมัน แล้วก็พูดถึงฟังก์ชันออปชันที่ให้มา ก็มี cruise control มาให้ นะครับ มี cruise control มาให้ ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วที่ไม่ได้วิ่งไม่ใช่ adaptive นะต้องเบรกเอง ต้องควบคุมพวงมาลัยเองนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไว้ล็อกเวลาเราวิ่งทางยาวๆ แล้วก็ขนาดกระจกตัวนี้ตัวแพงสุดแล้วนะ รถใหม่ก็ประมาณ1,500,000อ่ะ ก็ยังเป็นออโต้บานเดียวอยู่ ซึ่งสมัยนั้นก็โตโยต้าก็โดน complain ในเรื่องของ ฟังก์ชันออปชันเยอะเหมือนกันนะครับก็ยังดีหน่อยที่ได้ให้แอร์ดิจิตอลมาให้จอแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะให้ built-in มา ก็คือให้ built-in Alpine มาแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าสมัยนั้นก็แข่งขันกันก็เพิ่งมาให้ใน ตัวนี้แหละนะครับให้ตัวนี้เลยคือตัวที่ให้แล้วก็จบไปเลย แล้วก็ยังไม่มีอีกนะ เว้นแต่ไปติดเพิ่มนะครับก็จะเป็น built-in จอเพดานเป็นจอ Alpine นะ คือภายในรุ่นนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วก็คือ ลายตัวผ้าเนี่ยจะเป็น ใช่ลายตัวหนังเนี่ยจะเป็นแบบเหมือน Kevlar นะครับ Kevlar แล้วก็เดินด้วยลายสีแดง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นตรงรุ่นของเจ้า TRD ชาคริตตัวนี้ใครอยากจะได้อยากจะเล่นหาซื้อไปเก็บซื้อไปใช้งาน นะผมว่า มันเหมือนกับประมาณว่า มันเป็นเหมือนกับสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ทางโตโยต้าเอาไว้ให้ทิ้งไว้ให้ คือ รถกลุ่มนี้ในบล็อกเครื่อง KD เนี่ยถามว่าออปชั่นอาจจะไม่ได้ เลื่อนหรูอลังการ ไม่ได้หรูอลังการไม่ได้แบบเป็น ที่หนึ่งแข่งกับใครแต่ด้วยครับโอเคแล้วความสวยเอาเน้นความสวยนะเน้นความหล่อนะ ได้เน้นความทนใช้งานดีดูแลรักษาง่าย maintenance เบากระเป๋า ตัวนี้ตอบโจทย์ซึ่งโตโยต้าก็เป็นแนวทางการผลิตรถมาแบบนี้แหละ ก็เพิ่งมียุคหลังๆมาแหละเริ่มมีการแข่งขันในเรื่องของฟังก์ชันออปชันแต่ในยุคนี้ไม่ใช่นะในยุคสักประมาณเนี่ย สม FORTUNER Champ เนี่ยก็โดน complain เยอะเพียงแต่ว่าตัว TRD เองเนี่ยมันจะ ช่วงล่างนะครับมันจะเซ็ตมา ดีกว่ารุ่นปกตินะครับคือมันจะเตี้ยรุ่นปกติอยู่ประมาณเกือบนิ้วอ่ะ คือมันจะทรงตัวดีกว่าท้ายมันจะไม่ดีดเหมือนรุ่นธรรมดาอันนี้คือผมบอกเลยก็ได้เพราะว่าในฐานะที่เคยใช้แล้วก็เปลี่ยนรุ่นไปแล้วแหละก็คือมันหนึบกว่ารุ่น FORTUNER Champ ธรรมดานะครับหลายคนอย่าเอาไปเปรียบกับตัวธรรมดาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุดแต่ง ล้อของมันเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นล้อเป็นช่วงล่างนะครับเป็นพวกโช้คพวกสปริงเนี่ยเป็นชุดแต่งของ TRD เฉพาะไม่ได้เหมือนกับตัว FORTUNER Champ ทั่วไปนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการทรงตัวการขับขี่สมรรถนะ ผมว่าก็ยุคนั้นก็ไม่ได้เป็น2รองรุ่นไหนนะ ก็จะเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนก็เพิ่มเข้ามาที่ผมบอกไปก็คือ มีจอเพิ่มเข้ามาให้แค่นั้นเองนะตัวนี้ 799,000 บาท กับ TRD ชาคิดนะตัวท็อปสวยๆเลย นะราคาเท่ารุ่นใหม่นะผมบอกเลยนะไม่ชอบไม่เล่นหาไม่ซื้อ ไม่ชอบไม่เล่นหาไม่ซื้อไม่ถามว่ารถมันไม่ได้ถามว่ามันไม่มีนะ คือ มันต้องคัดสภาพนะครับมันต้องหาที่สวยๆมา confirm ให้กับลูกค้าเพราะรถกลุ่มนี้ถือว่ามันราคาค่อนข้างแพง นะถามว่ามันหาพอหาได้ไหม มันหาได้แต่คือมันต้องคัดสภาพซึ่งบางทีกว่าจะซื้อได้แต่ละคันก็ต้องดูนะครับทดลองขับนะครับดูสภาพคุณภาพเช็คประวัติรถ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เอามาขายแบบตูมเดียวราคาเท่ากับรถสวยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วต้องคัดสภาพรถที่ สวยเดิมจริงๆนะครับสวยเดิมจริงๆขายได้ราคา นะถึงแม้ว่าปีมันอาจจะด้อยกว่ารุ่นใหม่เพราะว่าอย่าลืมว่า Fortuner รุ่นใหม่ที่ผมขายอยู่เนี่ยนะครับ 2.4V ขายเท่ากันนะขาย799เท่ากันนะครับราคาเท่ากันเดี้ยเลย เพียงแต่ว่านะครับใครจะเลือกซื้อรุ่นไหนแค่นั้นแหละผมมีให้เลือกทุกรุ่นหรือว่าถ้าจะเป็นราคาถูกกว่านี้นะครับเป็นแชมป์ธรรมดา 5-6 แสนมีให้ไฟอยาก 4-5 แสนมีให้นะถ้าเป็น Fortuner ก็ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เรามีให้เลือก ทุกรุ่นนะทุกรุ่นย่อยเลยตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัว เกือบจะสุดท้ายแหละเพราะว่าเรายังไม่มี GR Sport นะครับเรายังไม่มี GR Sport ยังไม่มี Leader เข้ามาที่เป็นมือ2นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเป็น Fortuner เลือกซื้อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้เลือกจบครบทุกรุ่นนะครับในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Toyota Fortuner Champ นะครับ 3.0 TRD Sportivo นะ 2014 หรือว่า Fortuner TRD ชาคิดคันนี้ 799,000 บาทนะครับฝากติดตามทุกช่องทางว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok หรือเว็บไซต์ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดากับทีมงานมงคลเตอร์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ